ได้เวลาของเด็ดมวยเดือดครับวันนี้วันอังคารครับเบิกบานหรรษาไปกับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับ Please welcome
รูปแบบ ของมันระทึกใจครับ
Saba Shagui from France.
วันนี้มวยหญิงมาก่อนเลยครับคู่แรกครับพิกัด สี่สิบเจ็ดจุดห้า กิโลกรัม สาวตุ๊กตาหน้านิ่งจากฝรั่งเศสครับซาบาเชอกุย วัย สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรในทีมของสิงห์ป่าตอง
และขอต้อนรับครับจุมเหลียดเพชรสี่หมื่นจากประเทศไทย
ภาษาเมืองกรุงก็จุมเหลียดนะครับ เพชรสี่หมื่น ถ้าเป็นภาษาปักใต้ก็จุมเลียดนะครับ หมายถึงการ ชิมน้ำพริกนะครับเอามือไปสัมผัสแล้วก็แตะไปที่ลิ้นนะครับนั่นครับเป็นภาษาใต้นะครับ ที่มาที่ไปของชื่อของจุมเหลียดเพชรสี่หมื่น
เวลาความระทึกใจมาถึงกันแล้วนะครับ And now the real fight Muay Hardcore straight right now. Introducing first from the blue corner นักมวยในมุมน้ำเงินของเรานั่นเองครับผมอายุ สิบหก ปีนะครับ ผ่านมาแล้ว ยี่สิบเอ็ด ไฟต์นะครับชนะมาแล้ว สิบสอง ไฟต์นะครับ เป็นสาวหน้านิ่งอาวุธหนักจากแดนน้ำหอมนั่นเองนะครับผมซาบาเชอร์กุย from France
นี่ครับสาวหน้านิ่งครับซาบาเชกุยครับจากฝรั่งเศส
และมุมแดงของเรานะครับผม อายุ สิบแปด ปีครับ ชกมาแล้ว ยี่สิบแปด ไฟต์นะครับผมชนะมาแล้วถึง ยี่สิบเอ็ด ไฟต์ด้วยกันครับ ออกอาวุธรวดเร็วใจสู้นะครับ พร้อมแลกมาก ๆ เลยนะครับผม จุมเหลียดเพชรสี่หมื่นจากประเทศไทย
อ่ะสาวนครศรีธรรมราชนะครับแต่ว่า ไปศึกษาอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับขณะนี้ เทียบสัดส่วนกันเรียบร้อยครับสิบแปดกับสิบหกครับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดกับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดโอ้โหห่างกันสิบเซนติเมตรครับปัญหาอยู่ตรงนี้แหละครับ อายุอานามนั้นห่างกันสองปีครับ จุมเลียดหรือว่าจุมเหลียด นั้นสิบแปดครับ
อ้าวลื่นครับ
ชัยยะแม่ชัยยะจากสภาหินมวยไทยครับกรรมการผู้ชี้ขาด
จุมเหลียนนี่ถือว่าเป็นยอดฝีมือมวยหญิงของใต้คนหนึ่งเลยนะครับ
ครับ ในทีมงานของเจ๊กิ๊กวิทยาเพชรสี่หมื่นแล้วครับ สาวนครศรีธรรมราช ตัวเล็กๆครับฉบับกระเป๋า อาวุธดีนะครับแต่ว่านี่ครับพอเสียดสีแล้วจะเป็นอย่างไรครับ ซาบาเชอกุยนั้นตามคุณพ่อมาเที่ยวเมืองไทยตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับ แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็มาสัมผัสกีฬามวยไทยครับ ก็เลยเรียนรู้แล้วก็กลายเป็นหลงเสน่ห์ชื่นชอบไปเลยครับ นี่อยู่กับคุณสมนึกพัฒบุรีมายาวนานมากครับทางด้านของซาบาเชอกุย แชมป์ของสิงห์ป่าตองครับ โอ้โหดูอาวุธครับนี่ครับ
อาจจะเครื่องร้อนช้านะครับซาบาเชกุยนะครับแต่ว่าเครื่องติดนี่โอ้โหดับไม่ลง อาวุธดีครับ จุมเหลียดตอนนี้ก็โอ้โหอาศัยความรวดเร็วว่องไวครับ เบียดเสียดสีกันไปต้องดูครับว่าจะเป็นยังไงครับคู่นี้ ถีบหน้าเลย
เรียนย้ำว่าชั่งน้ำหนักล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับ พักผ่อนเต็มที่ครับ แฟนๆอาจจะสงสัยเอ๊ะทำไมสรีระมันต่างกันมวย กีฬามวยนี่เขาวัดกันที่น้ำหนักตัวนะครับ คู่นี้ สี่สิบเจ็ดจุดห้า เท่ากันครับ สูงต่ำดำขาวนี่ไม่เกี่ยวนะครับ ขอให้ร่างกายสรีระครบสามสิบสองประการก็ทำการแข่งขันได้นะครับ ชั่งน้ำหนักตัวเท่ากันครับ อาวุธดีครับจุมเหลียดหรือว่าจุมเลียดนะครับ แต่ว่าเจอลูกงัด ซาบาเชอกุยนี่อย่างที่เรียนไว้นะครับร้อนช้าหน่อยนะครับแต่ก็มาเรื่อยๆนะครับดูครับ นี่ครับพอติดแล้วอย่างนี้นะครับหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ เสียงเฮมานี่แกแกกระฉายเลยครับดูครับ
ต่อยเอาใจแฟนมวยเลยครับตามเสียงเชียร์ครับซาบาเชกุย แหมบังแดงมาแล้วครับให้เดินเข้าไปครับ เกาะได้ครับจุมเหลียดก็ไม่ยอมครับ เกาะไปคลึงไปครับวงในโอ้โหรัดได้นี่ก็ตีได้ครับจุมเหลียด โอ้แข้งขวาเตะดีครับเตะสูงครับซาบา อุปสรรควันนี้ของจุมเหลียดก็คือร่างกายนะครับ รูปร่างเนี่ยอาจจะเสียเปรียบซาบาเชกุยครับ
อืมแต่ใจนี่ล้านเปอร์เซ็นต์ครับจุมเหลียดนี่ครับอาวุธสวยนะครับแต่ว่านี่ครับ ทีต่อทีทีต่อทีครับ มันจะเป็นยังไงครับอ่าครับ หมดยกครับ
ดูไฮไลท์ครับ ลูกดินลื่นครับ ขยับไปครับวางแข้งซ้ายโอ้โหออกได้ทั้งสองแข้งเลยครับแข้งหน้าแข้งหลัง สวยครับขยับเข้าไปต่อยแล้วก็มีแข้งตาม โอ้โห
โอ้โห ถีบหน้าผากเลยครับบาทาลูกพัก ไม่ครับดีว่าติดท่อนแขนซ้ายนะครับ เตะขวาต่อยขวาครับ อ่ะไปกันต่อครับ นี่คือเกมกีฬาครับ ทำมวยให้เป็นกีฬาครับสนุกสนาน ตามเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของกีฬามวยครับ
โอ้กำปั้นรัวมาแล้วครับซาบาเชกุยครับ ต้องปิดให้ดี โอ้จุมเหลียดแกก็ใจสู้จริงๆครับพยายามเดินเบียดเล่นวงใน แต่ว่าวันนี้จะโน้มลงมาตีนี่อาจจะเหนื่อยนะครับซาบาเชกุยนี่ตัวใหญ่เหลือเกิน ถีบหน้าเลยครับโอ้โห เข้ามาแข้งซ้ายครับ โอ้โหโดนหมัดขวาครับมีอาการเลยครับจุมเหลียด ต้องกอดครับ เบียดเสียดสีกันไปครับตอนนี้ซาบาเชกุยเริ่มจะแสดงให้เห็นเลยครับอาวุธนี่หนักกว่าครับ จุมเหลียดนี่ทำอะไรนี่ไม่สะเทือนเลย
โอ้โหมาแล้วครับ โอ้โหต่อยท้องต่อยหน้าถีบหน้า สะบัดเข้าหน้าเต็มเต็มเลยครับ อ่าครับพยายามจะเล่นศอกครับใช้ศอกใช้กำปั้น
แต่บางแดงบอกให้ลุยเลยครับตอนนี้เทรนเนอร์ของสิงห์ป่าตองครับ
โอ้ต้องชมจุมเหลียดอาวุธดีครับ แต่ว่าซาบาเชอกุยนี่โดนไปไม่สะเทือนเลยนะครับ
จุมเหลียดก็ออกอาวุธไม่หยุดนะครับ นี่ครับปิดก่อนครับรับก่อนแล้วค่อยโต้ เบียดครับไปอ้าวโดนครับ
เอาครับโดนเหมือนกันครับ ขวาเต็มเต็มกระโดงคางเหมือนกันครับ หน้าสะบัดเหมือนกันครับซาบาเชอกุย
โอ้แต่ว่าแค่แป๊บเดียวครับฟื้นมาแล้วครับซาบา การเคลื่อนไหวการออกอาวุธรูปมวยอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับซาบาเชกุยครับแต่ว่ามีลูกหนักครับแล้วก็จิตใจครับความเป็นนักสู้ โอ้ยปักศอกแล้วครับมาแล้ว ตี มีงัดศอกครับมีศอกหงายมีศอกงัด โอ้เดินบทเดินบี้ตลอดเลยครับซาบาครับ อืมถีบหน้าอก แม่ดูเหมือนว่าจะล้าๆลงไปแล้วครับจุมเหลียด
โอ้โหโดนหมัดเข้าไปครับ พยายามจะพุ่งเข้าหาครับ โดนเยอะครับยกนี้
เบียดเสียดสีกันไปนี่เหมือนจะหมดเลยนะครับจุมเหลียด
เอาอย่างว่าครับ รถตู้ปะทะสิบล้อก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ทำน้ำหนักตัวเก่งมากครับซาบาเชอกุย
สลับแข้งเตะด้วย โอ้ยหมัดขวาครับ overhead กดไปหมัดหนึ่ง ปักศอกเข้าไปครับ โอ้ยเจอเข้าไปช่วงปลายยกนี้หลายชุดเลยครับจุมเหลียด แห่ลูกนี้ถีบเกือบโดนหน้านะครับ
สาวราชภัฏสุราษฎร์ธานีครับนักสู้จากนครศรีธรรมราชจุมเหลียดเพชรสี่หมื่นอ่ะไปกันต่อครับ ซาบาเชอกุยนั้นต้องบอกว่าหัวใจไทยไปแล้วนะครับ สาวฝรั่งเศสคนนี้ อยู่ภูเก็ตอยู่สิงห์ป่าตองไม่กลับไม่กลับเมืองแล้วครับไม่กลับฝรั่งเศสแล้วละครับ
โอ้เข้ามาครับออกแข้งซ้ายดีครับลูกนี้จุมเหลียด อาจจะมาแผนฉกฉวยแล้วครับ
หายากครับคุณมารุตครับ สาวๆสวยๆจะชอบมวยกันแบบนี้ครับดูครับ นี่ของจริงนะครับไม่ใช่เป็นการโปรโมทนะครับไม่ใช่เอาคนสวยมาเตะกันนะครับ นี่เป็นนักมวยของแท้นะครับ มีแรงกิ้งมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดนะครับ จุมเหลียดเองก็นู่นครับขายดีครับตอนนี้ไปประเทศญี่ปุ่นอยู่บ่อยนะครับ ไปทำการแข่งขันแพ้บ้างชนะบ้างเป็นเรื่องธรรมชาติครับของเกมกีฬา นั่นก็ถึงหมายถึงว่าการพัฒนาการแล้วครับไม่ย่ำอยู่กับที่
ไม่ปะทะแล้วครับจุมเหลียดครับยกนี้ ต้องอาศัยจังหวะอาศัยความรวดเร็วครับ ปะทะไปแล้วโดนไปแล้วทีต่อทีนี่โอ้โหเห็นเลยครับว่าจุมเหลียดนี่ยุบครับ โอ้สบายนี่ก็อาวุธยังไม่ ลดความรุนแรงนะครับ แม้ว่าจะอยู่ในยกที่สามแล้ว ไม่สะเทือนครับเจออาวุธของจุมเหลียด พยายามจะป้ายหน้าตีครับ เดินเบียดเหมือนเดิมครับซาบาเชกุย
มาครับ จะทำยังไงดีครับจุมเหลียด พยายามจะบุกเข้าไปครับแต่ว่าแม่เจอบังเกอร์เจอกำแพงหน้าเจอลูกถีบลูกยันเข้าไปครับ แม่ดึงสวยครับดูครับการออกอาวุธของจุมเหลียดนะครับสวยงามนะครับ แต่อย่างว่าครับเล็กเหลือเกินครับ อืมเตะขวาเข้าไป เตะเตะเข้าครับแต่ว่าโอ้ชาวบ้านสกุยนี่เฉยๆเลยครับนี่ครับ ไม่เฉยต่างหากสวนอีกต่างหากครับ
แม่ยับซ้ายครับซาบา ดึงจังหวะเตะครับจุมเหลียด ไม่ปะทะแล้วครับ รู้ว่าปะทะไปเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะยุบแล้วครับ ต้องอาศัยการเข้าออกรวดเร็ว ซาบาก็เดินตัดมุมดีครับตัดเวทีดี แห่ออกมาสูดหายใจแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวเข้าไปกันต่อเหนื่อยทั้งคู่ครับ ออกอาวุธกันมาตั้งแต่ยกแรก แหมแข้งขวาดีครับอ้าวหมัดขวามาเลยครับ หมดยกสุดท้าย
โอ้โหพอเป้งนี่ยกมือไหว้พนมมือไหว้แล้วพุ่งเข้าหากอดกันเลยนะครับ นี่ครับน้ำใจของนักกีฬา ก็เต็มที่แล้วครับ JUMLIAT อาวุธดีครับแต่ว่าเตะแล้วไม่สะเทือนซางครับ สบายชักกุยนี่ดูครับดูภาพสุดท้ายนะครับ พี่เข้าไปกอดน้องครับ
และนะครับผมคะแนนออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คะแนนออกมาเป็นเอกฉันท์นะครับกรรมการท่านแรกให้คะแนนนะครับ ผู้ชนะครับ ยี่สิบแปด ต่อ สามสิบ นะครับผม กรรมการท่านที่สองนะครับ ยี่สิบแปด ต่อ สามสิบ นะครับ และท่านสุดท้ายนะครับ ยี่สิบเจ็ด ต่อ สามสิบ นะครับ and the winner is
คะแนนเอกฉันท์ครับสามเสียง
Blue Corner.
ไปที่ซาบาเชอกุยครับสาวฝรั่งเศส ชนะคะแนน JUMLIAT เพชรสี่หมื่นไปได้ครับเมื่อครบสามยก